ขณะที่ทัพพม่าทางเหนือและตะวันตกเคลื่อนพล สยามรู้ว่าอีกทัพใหญ่กำลังยกเข้ามาทางใต้ ทัพนี้นำโดยแม่ทัพอนอกแฝกคิดหวุ่น ถือพลกว่า10,000 มุ่งหน้าผ่านเมืองทวายเข้าด่านบ้องตี้ ด่านสำคัญของราชบุรี เส้นทางด่านบ้องตี้นั้นไม่ง่าย เต็มไปด้วยภูเขา ป่าทึบ และหุบเหวลึก ทัพพม่าต้องรั้งรอช้าง ม้า แบกเสบียงไต่เขาอย่างลำบากทุกย่างก้าว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ทรงสั่งให้เจ้าพระยาธรรมา และเจ้าพระยายมราชนำกำลังไปตั้งรับที่ราชบุรี พร้อมคำสั่งเด็ดขาดว่า อย่าให้พม่าได้ข้ามบ้องตี้เข้ามาในเขตสยาม เสียงกลองศึกดังสะท้านป่า พม่ายกทัพมาถึงเขตเขางู ตั้งค่ายใหญ่รอการบุก พลปืนใหญ่และทหารช้าง เตรียมพร้อม เสียงคำรามของช้างดังไปทั่วหุบเขา สยามไม่รอให้ข้าศึกตั้งตัว ส่งกองลาดตระเวนลอบเข้าตีตอนกลางคืน ค่ายพม่าป่วนวุ่น เสียงปืนไฟ เสียงโห่ร้องสะท้อนก้องกลางหุบเขา อนอกแฝกคิดหวุ่น เห็นดังนั้นจึงสั่งให้ทัพหน้าเข้าตีตอบด้วยกำลังเต็มที่ การรบปะทะในหุบเขาแคบ รุนแรงดั่งนรกบนดิน ทั้งดาบ หอก ปืนไฟ ปะทะกันอย่างไม่ถอย กลางควันและเพลิง พระยากลาโหมราชเสนา นำทัพสมทบจากกาญจนบุรี ทัพสยามใช้ยุทธวิธีตีโอบเข้าทางป่าชายเขา ตัดเส้นลำเลียงพม่าจนขาดสะบั้น พม่าขาดเสบียง เริ่มแตกกระเจิง บางส่วนล่าถอยไปที่เขางู ส่วนกองหน้าที่เหลือถูกตีตะลุมบอนจนล้มตายเกลื่อนแนวอุบเขา เสียงชัยโห่ก้องจากฝั่งสยาม ก้องสะท้อนข้ามผืนป่าบ้องตี้ พม่าที่เหลือรอดต้องถอยกลับเมืองทวาย ปล่อยทุ่งรบไว้เต็มไปด้วยซากศึก ศึกด่านบ้องตี้กลายเป็นชัยชนะสำคัญทางใต้ในศึกเก้าทัพ สยามเริ่มมีกำลังใจกลับคืน และเตรียมเผชิญศึกใหญ่อีกด้านที่ลาดหญ้า